ท่านผู้ชมครับเย็นเมื่อวานนี้นะครับมันมีเหตุการณ์ที่หลานเนี่ยมีเรื่องกับอานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการปักเขตที่ดินสุดท้ายเมื่อวานขับกระบะไล่ชนอานะแล้วพอเขา
ค่ะ
นี่ ล้มคว่ำอยู่ตรงริมถนนเนี่ยก็ลงไปใช้มีดเนี่ยฟันซ้ำอีกนะฮะจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
อืม
นี่หลังได้รับแจ้งเหตุทางกู้ภัยกับตำรวจสภ.กุฉินารายณ์ก็มาตรวจสอบนะฮะ คนเจ็บชื่อนายบุญชมพาลีนนท์อายุห้าสิบสองปีนะครับ นอนบาดเจ็บอยู่ริมถนนกุฉินารายณ์ ที่กาฬสินธุ์นะฮะก็มีร่องรอยของการถูกฟันเนี่ยเข้าที่ศีรษะนะครับเป็นแผลฉกรรจ์มีจักรยานยนต์ของนายบุญชมเนี่ยล้มคว่ำอยู่ด้วยนะครับก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายบุญชมคนเจ็บขี่จักรยานยนต์จะไปเก็บเงินนะฮะ เป็นเงินออมวันละบาทที่ชุมชนบัวขาว ระหว่างทางเนี่ยไปเจอกับนายเกษมพาลีนนท์ อายุห้าสิบเจ็ดปีอายุเยอะกว่านะ
ค่ะ
แต่ว่าเกษมเนี่ยมีศักดิ์เป็นหลาน นะฮะเพราะว่าบุญชมเนี่ยเขาเป็นน้องคนละแม่ของเกษมนะฮะเท่ากับว่าเกษมเนี่ยอายุห้าสิบเจ็ดบุญชมอายุห้าสิบสองแต่เกษมมีศักดิ์เป็นหลานเขา
อืม
ตอนเกษมก็ ขับรถกระบะนะฮะผ่านมาพอดีตัดสินใจขับรถพุ่งชนจักรยานยนต์ของนายบุญชมที่เป็นอา จนรถเขาล้มนะฮะเขาก็กลิ้งอยู่ที่พื้นถนนแต่ว่านายเกษมก็ยังไม่หนำใจนะฮะลงจากรถเนี่ยจอดรถแล้วก็คว้ามีดขอลงไปด้วยแล้วฟันเขาซ้ำ จนเขาบาดเจ็บสาหัสก่อนที่ตัวเองจะขับรถหลบหนีไป ภรรยาของคนเจ็บนะฮะคือนางดอกแก้วนะครับบอกถึงปมเหตุว่าทั้งสองคนคือบุญชมสามีของเธอกับเกษมหลานของเธอมีเรื่องทะเลาะกันเมื่อสามปีก่อนเกี่ยวกับเรื่องของการแบ่งที่ดินมรดกของพ่อสามี คนก่อเหตุอ้างว่าสามีเธอเนี่ย ไปรุกล้ำที่ดินบ่อยๆมีเรื่องกันถึงขั้นแบบขึ้นโรงพักมาแล้วไกลเกลี่ยมาสองสามรอบเรื่องมันก็เงียบหายไปจนกระทั่งเมื่อวานเขามาเจอกันอีกก็มีเรื่องทีนี้หนักเลยนะฮะไล่ฟันกันเลยไล่ชนกันเลย
หน้าเขานี่ก็หน้า น้อง
อ๋อ
พี่ลูกน้องกันนี่บ่มักอยู่ทางนอก มันมักอยู่ทางใน
อืม อืม
ก่อยกับบ่ยอม
อืมครับ
สี่สามเสือสี่เสือมาผิดกันน้ำเขตน้ำเด่น
อืม
ผิดกันให้หยังมันบ่ไปเอาไปน้ำดอก
เพิ่นวางได้ว่าว่าเฮาล้ำเข้าไปบ่หรือว่าจังได
บ่ได้คุยกันกับเขาเจ้าจักเทียมันเรื่องเขตเรื่องเดียน
วันนี้ตินะฮะติก็ไปที่พื้นที่นะครับไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะฮะไปบ้านของเกษมคนก่อเหตุ ก็อยู่ใกล้ๆกับบ้านของบุญชมคนเจ็บนะฮะ ได้เจอกับภรรยาของเกษมนะครับบอกว่าสามีเธอมีปัญหากับคนเจ็บมานานแล้วเกี่ยวกับเรื่องที่ดินมีที่ดินอยู่ติดกันนะฮะทั้งคู่ก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตลอดถึงขั้นชกต่อยกันมาแล้ว ล่าสุดเมื่อเดือนก่อนก็เพิ่งไกล่เกลี่ยที่โรงพักคิดว่าคงไม่มีอะไรแล้วสุดท้ายเกิดเรื่องขึ้นอีก ตั้งแต่เกิดเรื่องเมื่อวานนี้เธอบอกเธอยังไม่ได้คุยกับสามีเหมือนกันไม่รู้หนีไปอยู่ที่ไหน
ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นใจเพิ่นคิดจังใดก็บ่ฮู้จักจังซี่แม่จ้ะนั่นล่ะ
อืมตอนนี้มีอะไรอยากฝากบอกเขาให้มามอบตัวอะไรแบบนี้
อืมก็อยากให้เพิ่นมามอบตัวอยู่จ้าบ่บ่อยากให้หนีไปทางใดดอกจ้า
อืม อืม แล้วฝั่งนู้นเราได้ไปคุยไหมเนี่ยหลังเกิดเรื่องนะ
ก็บ่ทันได้ไปมีแต่น้องไปถาม
อืม
สารทุกข์สุขดิบเพิ่นจังซี่น่ะนะ
อืม
ข่อยน่ะบ่ทันได้ไปอยู่ไปบ่ไหวไปบ่ได้ได้นะ ยังเมื่อยใจยังเฮ็ดใจอยู่นั่นแหม
มีหลานสาวของคนเจ็บนะฮะหลานสาวของนายบุญชมเนี่ยบอกว่าไอ้ที่ดินปัญหาเนี่ยคนเจ็บกับคนก่อเหตุทะเลาะกันมาหลายรอบ คือก่อนหน้านี้รุนแรงถึงขั้นที่นายเกษมผู้ก่อเหตุเนี่ยเคยเอามีดเนี่ยฟันนายบุญชมจนนิ้วเกือบขาดมาแล้ว เมื่อช่วง ปีที่แล้วนะฮะปีหกห้า ก็ขึ้นโรงพักกันมาแล้วนายเกษมคนก่อเหตุก็ยอมจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ ห้าพัน บาทเมื่อวานมาก่อเหตุอีกนะฮะอยากให้ตำรวจเนี่ยจับกุมตัวดำเนินคดีนะฮะเพราะกลัวว่านายเกษมจะย้อนมาก่อเหตุฆ่าคนในครอบครัวคนเจ็บและนายบุญชมเป็นเสาหลักของครอบครัวด้วย กลายเป็นว่าตอนนี้ต้องไปนอนอยู่โรงพยาบาล อาการของนายบุญชมตอนนี้หมอบอกว่าพ้นขีดอันตรายแล้วแต่ว่ายังมีอาการทางสมอง ยังไม่รับรู้อะไรนะฮะเนื่องจากถูกฟันเข้าศีรษะ แผลมันลึกถึงกะโหลกศีรษะ หมอบอกว่าถ้าหายดีออกจากโรงพยาบาลได้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าเขาจะสามารถกลับมาสื่อสารอะไรได้หรือเปล่า
ดก
มรดกที่พ่อแม่แบ่งให้เออเธอเอาตรงนี้นะเท่านี้ไร่เธอเอาตรงนี้นะเท่านี้ไร่
อืม
คนนี้เป็นน้องสุดท้าย
แต่ แต่ที่มันอยู่ติดกันถูกไหมครับ
ติดกันรั้วบ้านติดกัน ต้องเตรียมเจตนาขาเลยเพราะว่าบ่ขาสิไปชนได้ยังไงสิถอยหลังมาเหยียบเดี๋ยวสิลงฟันได้จังได ถ้ามาอุบัติเหตุมันอุบัติเหตุแล้วก็แล้วตัวมันบ่สิถอยมาเหยียบสิถอยมาฟันได้จังได
ตอนนี้กำลังตามตัวอยู่นะฮะนายเกษมนะครับสภ.กุฉินารายณ์ตอนนี้แจ้งข้อหาไว้แล้วนะครับก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ